เอาละครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาและเยาวชนที่น่ารักทุกคนนะครับ ผม iPlayGame หรือช่องฉันเล่นเกมนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม อะไรนะลืมแล้ว ฟิล อะไรก็ไม่รู้ ผมจำชื่อเกมไม่ได้ แต่ก็อ่านไม่ออก เอาง่ายๆคือเกมปลาใหญ่กินปลาเล็กแล้วกันนะครับ โอเค EP ที่แล้วเราค้างไว้อะไร EP นี้แล้วก็มาต่อแล้วกันนะครับ Start Game พอพูดปกติ นี่ กินน้ำแป๊บ ข้าคือปลากัด ข้าจะกัด เฮ้ยก็กินไม่ดีกินไม่ดีทำไมล่ะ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 เออ เรียบร้อยเลยปลากัด เรียบร้อยเลย เจอปลาหมอกินไปแล้ว
Feeding frenzy.
มันเร็วมากมันเร็วมาก อุ้ยมันเร็วมันเร็วมาก ตอนนี้รู้สึกว่ามีแต่อะไรเร็วๆขึ้นทั้งนั้นเลย เราต้องทั้งไวสายตามือประสาทสัมผัสทั้งห้า
Double frenzy.
โอ้โห โรบิน มันยากขึ้น ยากขึ้น ยากขึ้นแล้ววะ
Feeding frenzy. Double frenzy.
เอาดิเอาดิ เอาดิ ตอนนั้นจะได้กินตัวใหญ่เนี่ย ปลาเล็กว่ายเร็วอะ
Frenzy.
ไม่ได้กินได้ไหม ไม่ได้ มันให้กินอีกตัวหนึ่ง กินไม่ได้ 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 นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Double frenzy.
ต้องใช้สมาธิ
Triple frenzy.
100% นี่ กินปลาหมอสีเอ้ย โอเค โอเค
Triple frenzy.
โอเค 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 เฮ้ย เกือบ เกือบ มานี่สปาหมอสี มานี่ มานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น อ้า โอ้ my god โรบิน มีอีกร่างไหม โห เริ่มไม่เลยอ่ะ ไม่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  รู้สึกมันจะยากขึ้นแล้วนะ รู้สึกมันจะยากขึ้นมากเลยตอนนี้ เอาสิ มาดิ <laughs> กลับมาด่านแรก นี่ จำกัดเวลาเหมือนเดิม เป็นไร เราเอาสนุกพอ เราคงเล่นไม่จบด่านหรอก ดูทรงแล้ว กินดิ กินไปดิ เอาดิ เอานั่นแน่นั่นนะเอ้า เรียบร้อยกินได้แล้ว
Double frenzy.
กลับ งับ งับ งับ
Triple frenzy.
งับ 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 งับเข้าไป งับเข้าไป
Super frenzy.
งับเข้าไป ไหนไหนปลาหมอสีไปไหนแล้ว
Mega frenzy.
ได้กินให้หมดเลย มาดิ มาดิ ก็มาดิ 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 เออ ก็มาดิ ก็มาดิ งับ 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 เฮ้ยนางเงือกกินได้เปล่า กรับกินไม่ได้โอ้จบแล้ว โอเคงั้นพักไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อ คำว่ามาต่อก็อาจจะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะ <laughs> และเจอกันครับขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กันถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดไลค์ถ้าชอบมากๆกดติดตามนะครับขอบคุณครับ ไปละบ๊ายบายบ๊ายบาย บาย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  บายไปละบาย กู